บรรยากาศยามเช้าค่ะ ที่มีฝนตกนะคะ มุมนั่งสบายๆนะคะ นี้ระยองฝนตกนะคะ ตื่นมาก็เจอบรรยากาศฝนตกขึ้น ลมทะเลเสียงนกเสียงธรรมชาติ ผ่อนคลายค่ะ พลังงานเต็มๆเลยนะคะ ทานอาหารยามเช้ากันค่ะ มุมสบายการทานอาหารค่ะนี่ก็ปลานะคะพอเห็นเรามาอยู่อย่างนี้เขาก็โอ้โห วนโชว์เลยนะ รวยๆเฮงๆปังๆมั่งคั่งเหลือเฟือจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน
Calling me now, but I can't pick up.